ศึก NKL Boxing มุ่งบัลลังก์โลก วันนี้เวลา 5 โมงเย็น การชิงแชมป์ WBC เอเชียรุ่นเฟเธอร์เวท ระหว่างทอร์นาโดทำลายล้าง สถาพรสะอาด พบกับออกี้อักบา ซ้ายอันตรายจากอินโดนีเซีย และดาวรุ่งมุ่งบัลลังก์โลก ภานุวัตร์ศรีรักษา พบดุสิตพลอดขุนทดร่วมด้วยการอุ่นเครื่องมุ่งบัลลังก์โลก ระหว่างนวพลนครหลวงโปรโมชั่น อดีตรองแชมป์โลก WBC อันดับหนึ่งเปิดศึกกับดาวรุ่งดีกรีเหรียญทองแชมป์ประเทศไทย วุฒิชัย ยุรชัย และมวยไทย 3 ยกสุดมัน ลูกแมนพลาน 26 ดาวรุ่งยอดมวยไทย พบกับฮาคิมสอเดชพันธ์ นักชกดาวเด่นจากฝรั่งเศส ช่อง 8 ถ่ายทอดสดวันนี้เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป จากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับประกันความมันโดย นครหลวงโปรโมชั่น และ M150